โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับซีซั่น2 ได้เข้ามาเมื่อวานนะครับสำหรับการอัปเดต patch ใหม่นะแล้วก็ตู้ของน้องโนเอลนะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะหมดกาชาไปค่อนข้างเยอะนะครับบางคนเนี่ยอาจจะดวงดีนะครับ 30-40 roll เนี่ยน้องโนเอลอาจจะออกเลยก็ได้บางคน 200 roll ก็ยังไม่ออกนะครับจนได้การันตีจนได้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับดวงใครดวงมันเนาะเรื่องแบบนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้โนเอลกันมาใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งที่ผมจะทำคลิปในวันนี้ครับผมจะมาอธิบายว่าเราจะทำทีมน้องโนเอลมีตัวอะไรบ้างที่สามารถนำมา combo กับน้องโนเอลในการลง PVP และก็ PVE ครับมีตัวอะไรบ้างและน้องโนเอลเนี่ยมี skill อะไรบ้างใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับเอาล่ะเราไปดูกันในการไกด์ของผมนะเริ่มต้นเลยละกันครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยมันคือเงื่อนไขง่ายๆเลยครับต้องได้รับ buff ในส่วนของ barrier และก็พรแห่งวาลีนั่นเองครับเมื่อเราได้รับ buff ส่วนนี้เนี่ยพลัง damage นะครับของ skill หนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอันดับแรกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นถ้าได้รับ barrier ก็เพิ่มค่าความเสียหายขึ้น 30% ครับอย่างที่2ครับถ้าได้รับพรแห่งวาลีครับก็จะเพิ่มค่าความเสียหายขึ้นเพิ่มอีก 40% ในเลเวล2วาลีเนี่ยได้รับจากไหนใช่ไหมครับได้รับจากเลเวล skill 2นั่นเองครับสำหรับ skill 2นะครับสิ่งที่ถ้าสมมุติว่าเรากดใช้ skill 2นะครับมันก็จะเพิ่ม 1 ก็คือพรแห่งวาลีครับ2ก็คือ barrier 3ก็คือความเสียหายชนะทางเพิ่มขึ้นอีก 10% นั่นเองครับโอ้ถือว่าเราแรงมากๆนะครับมีค่าความสามารถตั้งเยอะเลยสำหรับ skill 2 skill 2เนี่ยจะเป็น skill หลักเลยนะครับที่เราต้อง boost ให้มันได้แบบแรงที่สุดและก็เยอะที่สุดเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราอัพให้ถึงเลเวล5นะครับถ้าเต็ม skill 2เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ barrier พรแห่งวาลีก็จะ 20% barrier ก็จะ 20% นะครับโอ้โหเกราะ barrier แล้วก็พรแห่ง barrier เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทั้ง 20% เลยนะครับถ้าเราอัพเสร็จนะก็มันจะไป combo กับ skill 1เหมือนกันนะครับ skill 1ก็จะได้รับ buff ความแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เวอร์วังมากๆนะครับสำหรับ skill ulti นะครับเราก็มาดูมันก็คือการเพิ่ม damage buff พลังโจมตีให้กับตัวเองนั่นแหละครับผมก็ง่ายๆเลยครับถ้าเราใส่ damage ของ ulti skill ออกไปเนี่ยพลังโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้น 55%นั่นเองครับผมสิ่งที่มันจะเป็นเงื่อนไขนะครับถ้าเราใช้ skill 2เนี่ยถ้าพอเราเพิ่มในส่วนของ barrier แล้วก็พรแห่งวาลีนะครับเพิ่มเข้าไปเนาะมันก็จะเพิ่ม damage ให้กับตัว skill 1ได้เหมือนกันครับผมนี่พอมันได้รับ buff นะครับความแรงของมันก็จะเกิดขึ้นนะครับจากนั้นก็จะเป็นการใช้ ulti นะครับเพิ่มความแรง 55% ขึ้นไปอีกครับโอ้โหถ้าใครโดน skill นี้เข้าไปใน PVP นี่ผมว่าเวอร์เลยนะครับแต่เรามันต้องมีตัวที่มาเพิ่ม buff ให้กับตัวน้องโนเอลอีกนะครับมันถึงจะโหดขึ้นไปเนาะเดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของการจัดทีมครับเอาละครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าน้องโนเอลเนี่ยเกราะนะครับ barrier เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สำคัญและ barrier เนี่ยมันจะเพิ่มตามค่า M Attack ด้วยนะครับพลังเวทเนาะยิ่งเรามีพลังเวทเนี่ย barrier ของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะไปทำก็คือในเรื่องของอุปกรณ์นะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยเราจะใส่เซตอะไรดีถ้าเราใส่เซตนะครับในส่วนของพลังโจมตีนะมันก็จะ boost ในส่วนของพลังเวทเกราะ barrier ของเราเนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเราจะใส่เซตนี้เนาะใส่สัก2ชิ้นก็พอนะครับและก็ชิ้นต่อไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็อาจจะใส่ในเซตของพลังป้องกันหรือ def นะครับ เพราะว่าเราจะต้องมี def ด้วยเหมือนกันเพราะว่ายิ่ง barrier เรามันเยอะนะครับเราก็จะยิ่งยืนได้นานนะครับเราก็จะ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้นั่นเองนะครับผมเราอาจจะใช้เซตนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ 7% นั่นเองครับหรือเราอาจจะใช้พลังป้องกันนะครับ 30% อาจจะใช้เซตนี้ก็ได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะคือมันสามารถ adapt ได้หลายสายมากนะครับหรือเราอาจจะเอาพลังโจมตีนะครับครึ่งหนึ่งเราอาจจะเอาพลังป้องกันอีกครึ่งหนึ่งก็ได้เพื่อให้น้องเนี่ยได้ยืนได้นานมากขึ้นนะครับก็จะใช้ buff รัวๆแล้วก็ใส่ damage ulti ตอนสุดท้ายนะครับเพื่อจบศัตรูก็ได้นะครับหรือใครจะไปเล่นสาย critical ก็ได้นะครับถ้าใครมีของนะครับก็ไปเล่น cri เสริมเข้าไปอันนี้ก็ยิ่งโหดมากๆนะครับซึ่งบางคนอาจจะใช้เซตของอัตรา critical ก็ได้นะครับเพื่อให้ cri เนี่ยมันเกิดนะครับเวลาใช้ ulti เนี่ยมันถึงจะแรงมากๆนะครับสำหรับในส่วนของหน้าของ skill นะครับ skill เนี่ยใช้อะไรนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถเปิดของน้องได้นะครับก็มันค่อนข้างได้ยากเนาะมันต้องหมดตั๋วค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปสุ่ม skill ของน้องได้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะเพราะว่า skill ของน้องเนี่ยมีโอกาส 20% นะครับ barrier 5% นะความเสียหายก็จะได้รับเป็น2 turn นะครับตรงนี้เนาะก็จะให้ผล barrier นะครับ 5% ของค่าความเสียหายที่ได้รับนะครับตั้ง2 turn เลยเนาะอันนี้ก็จะแบบประมาณว่าคนที่มีงบนะครับก็จะหา skill ของน้องมาใส่ได้แต่ว่าถ้านะครับเราสุ่มแล้วไม่ได้นะครับเราอาจจะใช้ตัว skill ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรานะครับ 10% นะถ้าเราเพิ่มดาวไปอีกนะครับโอ้โหถ้าใครได้นะเพิ่มดาวไปสัก5ดาวนะครับ20 เปอร์อย่างเงี้ย oh my god มันก็จะแรงเป็นไหนนะครับสำหรับน้องโนเอลเอาละครับทีนี้เราไปดูตัวละครว่าเราจะจัดทีมยังไงครับผมเราจะเอาตัวไหน เข้ามาบ้างนะครับเพื่อที่จะให้น้องโนเอลเนี่ย combo แบบว่าสุดมันสุดอลังการนะครับเอาละครับถามว่าตัวแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวอะไรใช่ไหมครับตัวแรกเนี่ยที่ผมจะแนะนำเลยก็คือแอสตานะครับแอสตาไฟนะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการ combo damage คู่กันกับน้องโนเอลนั่นเองครับสำหรับแอสตาไฟเนี่ยมันมีความสามารถที่แบบว่า skill เนี่ยคือมันแรงมากๆนะครับเอาไว้ใช้ damage คู่กันนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับและเราสามารถใช้ตัวอื่นนะครับที่จะนำมา buff damage ทั้ง 2 คนนี้ให้มันแรงมากขึ้นนะครับซึ่งในทีมแดงนะครับที่เราจะจัดกับน้องโนเอลเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหาตัวแท้งก็ได้นะครับเพราะว่าน้องโนเอลเนี่ยมี barrier ให้อยู่แล้วนะถ้าเราใช้ตัว skill คู่เนี่ยเราก็จะจบในส่วนของ PVP ได้ค่อนข้างไวนะครับนี่เซรีนะครับสำหรับตัวเซรีเนี่ยมีความสามารถดีมากๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับใครที่เป็นสายเติมนะครับก็ควรที่จะเอามา
ไป
combo กับน้องโนเอลนะครับเพราะว่าตัวเซรีเนี่ยก็มีหลากหลายในความสามารถนะครับหนึ่งก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเลเวล3ก็จะทำให้น้องโนเอลเนี่ยมันแรงมากขึ้นนะครับ2ก็คือจะเพิ่มความแรง cri นะครับในเลเวล2กันเลยทีเดียวนะสำหรับเซรีนะเอาไว้ลงได้นะครับทั้ง PVP และก็ PVE ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ boost damage ของน้องโนเอลเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งความสามารถของเซรีมันเยอะมากมายนะครับพลังโจมตีเวทเนี่ยถึงเลเวล4ตั้ง 84% นะแล้วก็จะเพิ่ม cri rate อีก 26% นะครับโอ้โหถ้าเอามา combo กับน้องโนเอลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากพอสมควรครับแต่ถ้าใครเป็นสายเติมเนาะสำหรับคนที่เป็นสายเติมแล้วกันนะครับแต่สายฟรีนะครับเราก็จะมีตัวละครที่เราจะสามารถใช้ได้อยู่นะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับเราสามารถเอาตัวมิโมซาสีแดงนะครับ SR นะเข้ามา combo กับน้องโนเอลได้เหมือนกันครับซึ่งเราอาจจะเล่นในส่วนของเอา support เข้ามาก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะไปในสายของใส่แท้งเข้ามาเนี่ยน้องโนเอลนะครับก็มี barrier tank ให้อยู่แล้วใช่ไหมแต่สำหรับสายฟรีทุกคนนะครับที่อยากจะเล่นสาย PVP นะต้องพลาดไม่ได้ครับสำหรับฟินลันนะครับฟินลันเนี่ยสามารถ combo กับน้องโนเอลได้ดีมากๆครับความสามารถของน้องฟินลันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าฟินลันเนี่ยมีความเร็วนะครับเยอะกว่าชาวบ้านอยู่แล้วโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งถ้าได้ปล่อย skill ออกก่อนเนี่ยอยู่แล้วนะครับและ2นะครับก็จะมีล้าง debuff ด้วยนะครับสำหรับฟินลันเนาะฟินลันเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม cri rate นะครับถ้าเอามา combo กับน้องโนเอลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก skill 2ของฟินลันเนี่ยยังเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มค่าความเสียหายที่ทำได้ด้วยนะครับ เอาละครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราจะพลาดไปได้สำหรับสายฟรีนะครับสายฟรีเนี่ยคิดว่ามีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับชารอนก็จะเป็นตัวแจกนะครับที่ตั้งแต่เริ่มต้นเกมที่เราเล่นมาเนาะชารอนเนี่ยมีความสามารถดีมากๆนะครับในการ debuff ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับผมและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดเลือดไหลด้วยเหมือนกันครับชารอนก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดเลือดไหลนะครับอย่างที่3นะครับชารอนเนี่ยก็จะลดพลังป้องกันเลเวล2นะครับ 50% เลยพอโนเอลใช้ ulti นะครับมันก็จะแรงมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าชารอนเนี่ยลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับซึ่งมันจะใช้ ในส่วนของ combo ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับทีมนี้ ถ้าเราจะจัดทีมจริงๆนะครับอย่างที่ผมพูดเนาะเราสามารถ adapt ได้หลายตัวมากๆนะครับแต่ตัวที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือผมจะเน้นไปในส่วนของทั้งสายฟรีนะครับที่เราจะสามารถนำไป PVP และก็ PVE ได้นะครับสำหรับสายฟรีเนาะในการเล่นโนเอลนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้โนเอลกันหมดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้กุญแจนะครับในการไปเปิดเนาะไม่ว่าจะเป็นการใช้คริสตัลในการเพิ่มในส่วนของดาวนะครับของน้องโนเอลทุกคนน่าจะได้ 2 ดาวกันอยู่แล้วครับก็สามารถนำไปจัดทีมและก็เล่นได้ตามสไตล์นะครับเราสามารถ adapt ได้หลายอย่างมากสำหรับน้องโนเอลนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพลังโจมตีและไม่ว่าจะเป็นการป้องกันนะครับน้องโนเอลเนี่ยมีครบเครื่องกันเลยทีเดียวและสามารถใช้ในระยะยาวได้เหมือนกันครับโอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ